ว้าว โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel ครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณโยกี้
เราจะมาร้องเพลงให้น้องสปันฟังกันค่ะ
สปันสปัน เดี๋ยวดิ้นโชว์พี่ๆเขาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ one two three
ลมเจ้าเอ๋ยเจ้าพารักมา มาสู่ใจที่เคยอ้างว้างมานาน อยากขอบคุณเหลือเกิน ที่ทำให้ตัวฉันได้เจอรักที่รอคอย ลมเจ้าเอ๋ยเจ้าอย่าพัดไป เพราะว่าใจอยากจะรักใครจริงจัง ไม่อยากต้องเสียใจ ไม่อยากต้องผิดหวังเหมือนทุกครั้งที่แล้วมา ขอวอนให้ลมจงอย่าพัด ให้รักแท้นั้นจากไป วอนสายลมได้ไหม ให้เธอไม่ต้องจากกันไป ไม่มีวันที่ต้องเสียใจ เท่านั้นได้หรือเปล่า ลมเจ้าเอ๋ยโปรดฟังฉันที รักที่มีให้เธอมากมายเพียงใด เธอคือลมหายใจ อยากเป็นคนสุดท้ายที่ใจเธอนั้นต้องการ ลมเจ้าเอ๋ยเจ้าอย่าพัดไป เพราะว่าใจอยากจะรักใครจริงจัง ไม่อยากต้องเสียใจ ไม่อยากต้องผิดหวังเหมือนทุกครั้งที่แล้วมา ขอ วอนให้ลมจงอย่าพัด ให้รักแท้นั้นจากไป วอนสายลมได้ไหม ให้เธอไม่ต้องจากกันไป
ไม่มีวันที่ต้องเสียใจ เท่านั้นได้หรือเปล่า ขอ วอนให้ลมจงอย่าพัด ให้รักแท้มันจากไป วอนสายลมได้ไหม ให้เธอไม่ต้องจากกันไป ไม่มีวันที่ต้องเสียใจ เท่านั้นได้หรือเปล่า
นี่
เฮ้ ครับเป็นไงบ้างครับกับน้องสปันแดนนะครับดิ้นและดิ้นและอันนี้ก็ใครคลอดเต็มทีนะครับ โอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย
ขอวอนให้ลมจงอย่าพัด ให้รักแท้มันจากไป วอนสายลมได้ไหม ให้เธอไม่ต้องจากกันไป ไม่มีวันที่ต้องเสียใจ เท่านั้นได้หรือเปล่า